ก็ขอเจริญพรกับบรรดาศรัทธาญาติโยมตอนนี้อาตมาภาพก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่บ้าน ดงเข็มแล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่วัดดงเข็มก็ได้ น้ำใจจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้ให้มาพักอาศัยก็อย่างที่บอกไว้ว่าอาตมาภาพก็จะมาขอพักอาศัยอยู่ที่นี่7 วัน จะได้กลับไปดำเนินการในเรื่องของ ที่วัด ที่อาตมาภาพบวชสืบต่อไป เพราะฉะนั้นในเช้านี้ก็อาตมาภาพก็จะได้ถ่ายทอดเป็นเรื่องราว ใน ชีวิตเช้าแต่ละวัน ให้ญาติโยมได้ดูกันบ้างวันๆอาตมาภาพก็ ใช้ชีวิตอยู่ที่ วัดดงเข็มนี้ ปฏิบัติกิจของสงฆ์ เหมือนพระองค์อื่นทั่วไป เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวอาตมาภาพก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันนะ บรรยากาศภาคเช้าก็ ตอนนี้ก็เวลา 5:30 กว่าๆก็เริ่มแจ้งแล้วก็เดี๋ยวจะลงไป บิณฑบาตโปรดญาติโยมอย่างที่ตั้งใจไว้นะจ๊ะ บรรยากาศภาคเช้าก็ สดชื่นนะเพราะว่าเพชรบูรณ์เนี่ยจะใกล้กับพื้นที่ติด ภูมิประเทศของเขานี่ก็อยู่ใกล้กับภูเขา บรรยากาศภาคเช้านี่ก็ อากาศเย็นมาก ใครที่ อยากจะหลบร้อน อยากเจออากาศสัมผัสอากาศเย็นก็มาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะ ก็บรรยากาศก็สบายดี ไม่ค่อยร้อน รู้สึกว่าเหมือนอยู่เชียงใหม่เชียงรายอะไรประมาณอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้ก็มาอยู่กุฏิ ด้านหลัง บรรยากาศก็สบายๆมีอยู่ประมาณโอ้ยก็เป็น10 ห้องแต่มีพระอยู่แค่3นะด้านนู้นก็จะเป็นเมม มาด้านหน้าแล้วก็ไปชมด้านหน้ากัน ถ้าเดินทะลุจากด้านนู้นก็จะไปโผล่ด้านหน้า จริงๆในการที่เราบวชมาในทางพระพุทธศาสนานี่ก็ สังคมมันก็เดี๋ยวนี้ก็ดูในโลกโซเชียล ทำให้เห็นว่า สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับ ในคราบผ้าเหลืองอ่ะ ส่วนมากนักข่าวเขาจะอ่านกันอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวัดเนี่ย ศาสนาพุทธเนี่ย ผ้าเหลืองเนี่ยไม่ได้เสื่อมนะโยม สิ่งที่เสื่อมนี่คือจิตใจของคนเราเนี่ยมันทำให้สิ่งเหล่านี้ในวัดวาผ้าเหลือง หรือว่าในศาสนาพิธีอะไรทุกอย่าง คนนี่แหละมาทำให้ วัดเสื่อมศาสนาเสื่อม ฉะนั้นน่ะถ้าว่าเราดำรงในชีวิตของ เพศบรรพชิตไม่ได้ เราก็ควรที่จะสึกขาและลาเพศไปดีกว่านะเพราะว่าดูอย่างในข่าวอย่างเงี้ย พระกินเหล้ากันมั่ง พระ ไปมีอะไรกับผู้หญิงบ้าง นะคดียงคดียา ถ้าเราไปเห็นข่าวอย่างนี้เราเสพข่าวอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยจิตใจของเราเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ย ตกสู่ เขาเรียกว่า ห้วงเหวแห่งความชั่ว ทำให้จิตใจเราไม่อยากจะกราบไหว้พระสงฆ์จริงๆแล้วถึงบอกว่า วัด ไม่ได้เสื่อม แต่คนทำให้วัดและพระเหลืองได้เสื่อม เพราะฉะนั้นก็ต้อง ฝึกจิตฝึกใจของเราอย่าให้เสื่อมตามสภาพหรือตามข่าวที่เราเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์อันนี้ก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเขาก็ได้จัดสร้างในเรื่องของ พระพุทธปางมารวิชัยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะโยมนะ สุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขอเจริญพรกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่รับชมทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดสะกิดใจเพราะว่าเราเสพข่าวในเรื่องของเรื่องราวของพระเรื่องราวของวัดก็ดีเราก็ต้องแยกแยะแล้วก็ใช้สติปัญญาเพราะว่าพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบก็มีอยู่เยอะแยะมากมายสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ยังเป็นพิกัดชาวนาเหมือนเดิมแต่อยู่ในเพศของบรรพชิตนะก็ยังสนุกเฮฮาเป็นปกติ แล้วในทางช่องทางของพิกัดชาวนาสไตล์ก็เป็นอย่างนี้เลยญาติโยมนะก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวครั้งหนึ่งแล้วก็ได้บวชมาในทางพระพุทธศาสนาก็ยังมีญาติโยมติดตามแล้วก็คอยดูเป็นกำลังใจให้ญาติให้อาตมาภาพ <laughs> ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้เพื่อเป็น เขาเรียกว่ามุมมองที่ดีของสังคมสืบต่อไปก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่านขอเจริญพรจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดี